สิ่งใดมีเกิด สิ่งนั้นต้องมีดับเป็นธรรมดา สิ่งใดไม่มีเกิดไม่มีดับ นั่นแหละ คือที่สุดแห่งทุกข์ สู่ร่มกาสาวพัสตร์ ในที่สุด คุณพ่อผา ก็อนุญาตให้หลวงปู่ ได้อุปสมบท ตามปรารถนา และได้พาหลวงปู่ ไป ฝากบวชกับท่านเจ้าอาวาส ที่วัดบ้านหงทอง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย ก่อนที่จะมีการบรรพชาอุปสมบท หลวงปู่ ได้เข้าเป็นผ้าขาว เรียนท่องคำอุปสมบทอยู่สิบห้าวัน จึงทำการบรรพชาอุปสมบท เป็นภิกษุ ในสังกัดมหานิกาย เมื่อเดือนมกราคม พอศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า โดยมีพระครู วาปีดิษวัฒน์ เป็นพระอุปัชฌาย์ และพระอาจารย์พรหม เป็นพระกรรมวาจา ในคราวนั้น ได้มีผู้มาขอบวชบรรพชาอุปสมบท พร้อมกับหลวงปู่ รวมแปดรูปด้วยกัน หลังจากนั้น ท่านได้มาพำนักอยู่ที่วัดโพชัย อันเป็นวัดที่อยู่ในตำบลบ้านหม้อ อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ซึ่งตั้งอยู่ไม่ห่างจากครอบครัวของท่านมาก การภาวนาครั้งแรก หลังจากที่หลวงปู่ ได้มาพำนักอยู่ที่วัดโพชัยแล้ว ท่านก็ปฏิบัติกิจของภิกษุสามเณร คือการทำวัด สวดมนต์ เช้าเย็น การบิณฑบาต ปัดกวาดวิหารลานเจดีย์ และศึกษาพระธรรมวินัยต่างๆ เท่าที่ภิกษุผู้บวชใหม่ จะพึงศึกษากัน แต่มีอีกอย่างหนึ่ง ที่เป็นสิ่งแปลกใหม่ ซึ่งท่านไม่เคยรู้ ไม่เคยทราบมาก่อน นั่นก็คือการปฏิบัติภาวนา จนเมื่อกระทั่ง ท่านได้เดินผ่านกุฏิของหลวงตา ซึ่งพำนักอยู่ภายในวัดโพชัยนั่นเอง โดยหลวงตารูปนี้ ท่านบวชก่อนหลวงปู่หนึ่งพรรษา เมื่อเห็นดังนั้น หลวงปู่จึงสอบถามกับหลวงตาว่า หลวงตารูปนี้ ท่านนั่งหลับตาบ่นอะไรอุ้มอุ้ม อยู่องค์เดียว พออาตมาเห็น ท่านทำอย่างนั้น ก็เกิดฉงนสนใจ เนื่องจากเพราะเราเป็นพระบวชใหม่ ไม่รู้เรื่องอะไร จนเช้า พบท่านจึงเข้าไปถามว่า เมื่อคืนนี้ท่านทำอะไร เห็นนั่งบ่นอุ้มอุ้ม อยู่คนเดียว หลวงตาท่านนั้นก็ตอบว่า อ้าว ก็ภาวนาสิ อาตมาก็ถามต่อไปอีกว่า ภาวนานี้มันดียังไง ภาวนานี้มันได้บุญสิ หลวงตาท่านนั้นตอบ ได้บุญแล้วก็ยังเป็นการตอบแทนบุญคุณ ค่าข้าว ค่าป้อนน้ำนม ของมารดาด้วย อาตมาก็เลยถามต่อไปว่า ท่านไปศึกษามาจากไหน หลวงตารูปนั้นก็เลยตอบกลับมาว่า ก็อยากภาวนาเลยไปเสาะแสวงหาครูบาอาจารย์ คราวนั้นได้ไปพบกับ ยาคูศรีทัต อยู่ที่พระบาทหอนาง ซึ่งปัจจุบันพระบาทหอนาง ก็คือพระพุทธบาทบัวบก อำเภอบ้านผือนี่เอง จึงได้เรียนกรรมฐานภาวนากับท่าน ท่านยาคูศรีทัตนี้ ท่านเป็นผู้มาพบพระพุทธบาทบัวบก หรือพระบาทหอนาง ท่านจึงได้ทำการบูรณะ พิจารณาเห็นสมควรว่า จะได้สร้างเจดีย์ครอบเอาไว้ เพื่อเป็นสถานที่เคารพสักการะของคนรุ่นหลัง ลักษณะรูปทรงของเจดีย์นั้นเป็นทรงเดียวกันกับ เจดีย์พระธาตุพนมองค์เดิม ก่อนที่จะมีการบูรณะขึ้น ขนาดของพระพุทธบาท ยาวสองเมตร กว้างเจ็ดสิบเซน ลึกหกสิบเซน องค์เจดีย์สูงประมาณหนึ่งเส้น ท่านยาคูศรีทัตผู้นี้ เป็นพระกรรมฐาน ชื่อดัง ท่านเป็นคนแถบอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนม เมื่อท่านได้ธุดงค์ผ่านมาและพบกับพระพุทธบาทนี้ ประทับอยู่บนพลานหิน ท่านจึงได้ทำการบูรณะ จนเป็นอย่างที่เราเห็นในทุกวันนี้เป็นต้นมา เมื่อหลวงปู่ได้ทราบถึงอานิสงส์ของการปฏิบัติภาวนาแล้ว ก็ทำให้ท่านเกิดความสนใจ ด้วยความมุ่งมั่น หลวงปู่จำพรรษาณวัดศรีสุมัง อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เดือนพฤษภาคมในปีนั้น หลวงปู่ท่านพิจารณาว่า ท่านเองเป็นพระภิกษุนวกะ บวชมาใหม่ๆ ยังขาดความรู้ในด้านพระธรรมวินัยอยู่มาก ถ้าพอจะมีความรู้ก็เพียงเล็กๆน้อยๆ จึงควรไปศึกษาในฝ่ายพระปริยัติธรรมบ้าง เพื่อจะได้เพิ่มเติมความรู้ในพระธรรมวินัยให้มากขึ้น เมื่อคิดอย่างนั้นแล้ว จึงตัดสินใจชวนพระที่พำนักอยู่ด้วยกันที่วัดโพชัย ร่วมเดินทางไปยังวัดศรีสุมัง อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย ซึ่งเป็นวัดของเจ้าคณะจังหวัดในสมัยนั้น เพื่อขออยู่จำพรรษา ที่วัดศรีสุมังแห่งนี้ มีพระอาจารย์บุญจันทร์เป็นเจ้าอาวาส คอยปกครองดูแลภิกษุสามเณรภายในวัด อีกทั้งท่านยังดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดอีกด้วย พระอาจารย์บุญจันทร์รูปนี้ ท่านเป็นผู้มีความรอบรู้และสนใจในการปฏิบัติภาวนา เมื่อหลวงปู่มาอยู่จำพรรษาที่วัดศรีสุมังแห่งนี้ ท่านยังคงถือปฏิบัติ ด้วยอนุสติภาวนา แต่ท่านก็ยังมีความคลางแคลงใจอยู่บ้าง ว่าการปฏิบัติจะถูกต้องถูกทางหรือไม่ เมื่อมีโอกาส ท่านจึงนำเรื่องการปฏิบัติของท่าน ไปกราบเรียนถามกับพระอาจารย์บุญจันทร์ ท่านพระอาจารย์บุญจันทร์ จึงแนะนำให้หลวงปู่ ภาวนาพุทโธ ซึ่งในระยะแรก ที่ท่านเริ่มปฏิบัติภาวนาด้วยการบริกรรมพุทโธ เป็นอารมณ์ จิตของท่านยังส่งออกภายนอกอยู่ นึกถึงเรื่องต่างๆ สิ่งทั่วไป ตามธรรมดาของผู้ปฏิบัติใหม่ ภาวนามันส่งออกนอก พุทโธไปทั่วพิภพ จิตใจมันไม่สงบ แต่ยังไม่แต่ยังไม่ลืมคำว่าพุทโธ พอนึกถึงพุทโธ จิตมันก็วิ่งไปตามเรื่องต่างๆ ตามไปจนสุดเหวี่ยง แล้วก็ค่อยพุทโธกลับโค้งเข้ามา โค้งเข้ามาใกล้ตัว ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ในที่สุดก็มาอยู่ที่กาย น้อมจากกายก็น้อมเข้าสู่ใจ เมื่อพอถึงใจแล้วก็สงบลง ตั้งสัจจะไม่จับเงิน หลวงปู่ท่านเป็นผู้มีอุปนิสัยถือสัจจะ อย่างมั่นคง เมื่อได้พูดหรือรับปากอะไรลงไปแล้ว ท่านก็จะปฏิบัติตามนั้นตลอด มิให้ผิดในสิ่งที่ลั่นวาจาไป แม้แต่น้อย ในพรรษานี้ หลวงปู่จึงได้ตั้งสัจจะขึ้นอย่างหนึ่ง เป็นธรรมดา บวชในพระมหานิกาย ก็เก็บเงินจับเงินและกระเป๋าสตางค์ก็มีติดอยู่ในย่าม ตอนนั้นอาตมาไปเรียนนักธรรม ไปนั่งตอบปัญหาอยู่ในห้อง ตอนไปถึง ยังพอมีเวลา อาตมาจึงเอาย่ามไปวางในห้องเรียน แล้วก็ไปคุยกับเพื่อน พอได้เวลาเรียนก็กลับเข้าห้อง โดยไม่ได้ใส่ใจกับย่าม เมื่อเลิกเรียนแล้วก็นึกอยากจะซื้อบุหรี่ พอไปค้นดูในย่ามหากระเป๋าเงิน ก็ไม่มีเลย กระเป๋าเงินไม่ทราบหายไปไหน อาตมาก็เลยว่าดีแล้ว พระพุทธเจ้าท่านสอนว่า ภิกษุทั้งหลาย จะจับเงินหรือนับเงินใช้ด้วยตัวเองก็ดี ให้ผู้อื่นเก็บรักษาก็ดี หรือมีใจยินดี เป็นอาบัตินิสสัคคิยปาจิตตี เรามันประมาทล่วงวินัย เอาละ นับตั้งแต่บัดนี้ไป เราจะไม่สะสม ไม่จับปัจจัยอีกเลย แต่ว่า วันนี้เราจะขอเงินเพียงแค่ค่ารถ ค่าเรือกลับวัดเท่านั้น พอถึงวัดแล้ว ในย่ามอาตมาจึงหมด ไม่มีเงินติดย่ามเลย พอสอบนักธรรมเสร็จสิ้นแล้ว จึงลาพระอาจารย์บุญจันทร์กลับวัดโพชัย ตั้งแต่นั้นมาไม่เอาแล้วเงิน ไม่ถือแล้ว พูดยังไงต้องทำอย่างนั้น สัจจะคนเรามี ไม่เอาไม่จับมันอีก หลังจากนั้น หลวงปู่ท่านก็ไม่ได้จับเงินอีกเลย สมกับสัจจะที่ท่านตั้งไว้ เทศเป็นครั้งแรก จากนั้นเมื่อหลวงปู่ได้กลับมาพำนักที่วัดโพชัย เพียงไม่กี่วันต่อมา ชาวบ้านญาติโยมได้พากันมานิมนต์หลวงปู่ขึ้นแสดงธรรมเทศนา ด้วยญาติโยมทั้งหลายคงจะเห็นว่า ท่านเองก็ไปเรียนทางด้านปริยัติมาแล้ว คงจะมีความรู้มาสอนพวกเขา การแสดงธรรมเทศนาในครั้งนั้น เป็นการแสดงธรรมต่อหน้าประชุมชนครั้งแรก หลวงปู่เล่าว่า อาตมารู้สึกประหม่าอยู่บ้าง มันตื่นเต้น แต่ก็พอมีความรู้ ที่จะได้จากการเรียนวิชากระทู้ธรรมมาบ้าง จึงมาแก้ไข จึงนำมาเทศนาว่ากันเรื่อยไป จนจบ และผ่านพ้นไปได้ด้วยดี พบแนวทางปฏิบัติที่ลึกซึ้ง ในระหว่างที่หลวงปู่กลับมาพำนักอยู่ที่วัดโพชัย คุณพ่อผาได้นำหนังสือธรรมะมาถวายหนึ่งเล่ม ซึ่งเป็นหนังสือเกี่ยวกับการเจริญสมถะและวิปัสสนากรรมฐาน เขียนโดยหลวงปู่สิงห์ขันตยาคโม เมื่อหลวงปู่ท่านได้อ่านแล้ว ก็เกิดความสนใจเป็นอย่างมาก เนื้อหาภายในหนังสือส่วนใหญ่ อธิบายเกี่ยวกับเรื่องแนวทางการปฏิบัติภาวนา โดยเฉพาะเรื่องสติปัฏฐานสี่ หลวงปู่เล่าว่า หนังสือเล่มนี้ท่านพระอาจารย์สิงห์ ขันตยาคโม แห่งวัดป่าสารวันโคราช เป็นผู้เรียบเรียงขึ้น พออาตมาได้อ่านดูแล้ว รู้สึกว่าดีมาก ท่านอธิบายแบบกระทัดรัด ตรงไปตรงมา ไม่อ้อมค้อม เข้าใจง่าย ท่านว่าให้พิจารณาร่างกาย โดยให้เพ่งพิจารณากายนี้ แล้วแยกออกเป็นส่วนๆ เช่น ผมกองหนึ่ง ขนกองหนึ่ง เล็บกองหนึ่ง ฟันกองหนึ่ง หนังกองหนึ่ง เป็นต้น ตลอดจนถึงอาการสามสิบสอง เมื่อแบ่งแยกออกสามสิบสองกอง ตามอาการต่างๆในร่างกาย ท่านให้ถามตัวเองว่า ตรงไหนที่ว่าตัวของเรา ตัวเรานั้นอยู่ตรงไหน ตรงนั้นก็กองผม ตรงนี้ก็กองขน ในที่สุดตัวเราก็ไม่มี เอาไฟเผา แล้วก็เหลือเพียงเถ้าถ่าน และกองกระดูกเท่านั้น เมื่ออ่านหนังสือเล่มนั้นจบลงแล้ว อาตมาจึงคิดว่าเราต้องลองทำดู จำกรรมวิธี จำแบบ จำแนวทางได้ ก็นั่งสมาธิเพ่งพิจารณากายเข้าไป รู้สึกว่าได้ผลดีกว่าแต่ก่อน เพราะก่อนหน้านี้จิตใจยังไม่สงบ แนบเนียนถึงขนาดนี้ พอมาเจริญภาวนาสติปัฏฐาน ตามแนวทางที่ท่านแนะนำ จิตใจดูจะสงบได้นาน วิธีนี้เห็นจะมาถูกทางแล้ว